ทุกคนคะ มื้อนี้คิดอยากสิกินปิ้งส้มปลานะคะ เฮาก็มาหาอุปกรณ์ในการปิ้งเนาะ ก็จะเป็นใบตองนะคะ ปิ้งหอมๆ เนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอาจีกใบตองมาสักสองสามชิ้นนะคะ จีกแบบนี้เลยค่ะ จีกแบบว่าบ่ต้องให้มันเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปปิ้งใส่กระทะนะคะ ฉันก็คิดว่าจั่งซั้นนะ แล้วเฮาก็มาเก็บผัก ก็คือบักพริกนะคะ บักพริกกะเหรี่ยงเนาะ ไปโรยหน้านะคะ เป็นลูกโดดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าฉันบ่กินดอกค่ะ มันเผ็ด เอาไปประดับห่อหมกซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ ได้แล้วเฮาก็มาสักสี่หน่วย สามสี่หน่วยก็พอเนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบอ่อนๆ นะคะ เพราะว่าถ้าเอาแก่มากมันก็สิเผ็ด ขนาดบ่กินเด้เนี่ย เนี่ยแหละจ้ะ ได้แล้วเฮาก็ไปนะคะ ไปเช็ดใบตองนะคะ อันนั้นก็คือหุงข้าวเหนียวไว้ก่อนนะคะ อุ่นไว้เนาะ ที่จริงนึ่งกับไมโครเวฟอะค่ะ แต่ว่าเอามาอุ่นเนาะ ใส่ตู้เย็นมันก็แข็งแม่นบ่ ก็มาอุ่นใส่หม้อไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เช็ดนอกเช็ดใน เช็ดให้มันทั่วถึง เช็ดให้ฝุ่นออกนะคะ นี่จ้ะ เฮาก็เอาปลามานะคะ ก็จะเป็นปุ้นท้องปลาแซลมอนนะคะ ส้มปลานะคะ สั่งมาจากเมลเบิร์นเลยทีเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า เนี่ยแหละจ้ะ ห่อหลายชั้นหลายแผนกเลย เพราะว่ามันเหม็นนะ ขนาดห่อขนาดนี้มันก็ยังส่งกลิ่นเหม็นนะคะ ใส่ในช่องฟรีซ เอามาละลายไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยแหละจ้ะ เนี่ยจ้ะ เอาออกมาสักสองสามตอนก็พอเนาะ บ่ได้กินหลายนะพี่น้อง เพราะว่ามันสิเลี่ยนจักหน่อย เพราะว่ามันมันเนาะ กินส่ำนี้ก็พอ เฮาสิได้กินอย่างอื่นต่อนะคะ หลังจากนั้นก็เอาบักพริกโปะไปนะคะ นะคะ เก็บได้ที่นะคะ ใส่มือเลยทีเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า จะได้ถนัดมือเนาะ เฮามาทดสอบห่อกันนะคะ ก็จะเป็นห่อประมาณเนี้ยค่ะ ทดสอบแล้วเราก็ไปเอาไม้จิ้มฟันมาขัดแตะนะคะ ได้แล้วเฮาก็มาห่อห่อห่อนะคะ เนี่ยแหละจ้ะ ใบตองเพิ่งจะตัดมาก็บ่ให้มันสลดแน่นอนแล้วค่ะ มันก็จะเป็นประมาณว่ากรอบๆ จักหน่อยก็บ่เป็นหยัง ก็ห่อแบบนี้แหละค่ะ ห่อตามกระเยิมของดิฉันล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ กระทะเซรามิกของฉันนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็ไปตั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะ ปิดฝาจักหน่อยนะ เดี๋ยวเอาฝามาปิดนะคะ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวค่อยมายามมันนะคะ เนี่ยค่ะ ได้เวลาพลิกแล้วกลับด้านนะคะ พี่น้องจ๋า ปลามันก็จะสุกเร็วจักหน่อยเนาะ ปลานะคะ บ่สุกยากดอกจ้ะ ปลา แป๊บเดียว พอมันหอมๆ ใบตองนะคะ เฮาก็มาพลิกเบิ่งนะคะว่ามันเป็นไงนะคะ หลังจากสุกแล้ว เปิดดูซิว่าหน้าตาหนูจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สมอยากบ่ สมอยากบ่ นี่ค่ะ หอมใบตองนะคะ นี่ละจ้า กินกับตำบักแตง แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แล้วก็ผักในสวนนะคะ เก็บมานะคะ เนาะ แล้วก็ส้มผักเฮ็ดไว้นะคะ ไปกินกันเด้อพี่น้องจ๋า